สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมในช่อง WTG นะครับ ในวันนี้ที่จะมา spoil ให้ฟังก็คือซีรีส์เรื่อง Troy Fall of the City เรื่องราวของมหาสงครามอันยิ่งใหญ่ที่ถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน สงครามระหว่างชาวกรีกกับมหานครทรอย สงครามที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งระหว่างทวยเทพ และจบลงด้วยความตายของมนุษย์มากมาย ตัวเต็มของเรื่องนี้สามารถรับชมได้ทาง Netflix นะครับ เป็นซับไทยมีทั้งหมด แปด ตอน แล้วเรื่องราวของทรอยจะเป็นเช่นไร ก็ไปรับชมกันได้เลยครับ กว่า หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตกาล มีนครที่ยิ่งใหญ่และมั่งคั่ง ตั้งอยู่ใกล้ชายฝั่งด้านตะวันออกของทะเลอีเจียน นครแห่งนั้นคือทรอย ชื่อเสียงของทรอยยังคงถูกเล่าขานจนถึงทุกวันนี้ ผ่านบทกวีที่เล่าถึงสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งของโลก ซึ่งก็คือมหากาพย์อีเลียด และจุดเริ่มต้นของสงครามนั้น มันก็เกิดขึ้นเมื่อคนเลี้ยงวัวที่ชื่อว่าปาลีดเดินเข้าไปในป่าคนเดียว ปาลีดเป็นหนุ่มเลี้ยงวัวที่อาศัยอยู่ในภูเขาห่างไกลจากเมืองทรอย พ่อของเขาคืออาเกลาสซึ่งก็เป็นคนเลี้ยงวัวเช่นกัน ปาลีดมีคนรักที่เป็นสาวชาวบ้านแถวนั้น ชื่อว่าอิโนนี ซึ่งก็ได้เสียเป็นเมียผัวกันแล้วหลายครั้งนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้แต่งงานกัน และในวันหนึ่งที่ปาลีกำลังเลี้ยงวัวกับพ่อตามปกติ ก็มีลูกวัวตัวหนึ่งวิ่งหนีออกจากฝูงไป ปาลีขี่ม้าไล่ตามไปจนถึงชายป่า และเขาก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อของเขาดังออกมาจากในป่านั้น ปาลีลงม้าและก็เดินตามเสียงเรียกนั้นไป และที่กลางป่าแห่งนั้น ปาลีก็ได้เจอคนกลุ่มเล็กๆนั่งรอเขาอยู่ ชายคนหนึ่งถามเขาว่าเจ้าคือปาลีบุตรชายของอาเกลาสใช่หรือไม่ ชายคนนั้นบอกว่าปาลีได้รับเลือกจากเทพเจ้า ให้ทำหน้าที่ตัดสินครั้งสำคัญ ชายคนนี้คือเอเลส เทพแห่งสงคราม ซึ่งเอาจริงๆนะฮะ ถ้าอยู่ๆมีคนมาบอกผมว่าตัวเองเป็นเทพ ผมก็คงจะเดินหนีไม่คุยต่อนะครับ แต่ปาลีก็เลือกที่จะคุยต่อ เขาถามเอเลสว่าเขาเป็นแค่คนเลี้ยงวัวจะสามารถไปตัดสินอะไรใครได้ เทพเอเลสตอบว่าซุสราชาแห่งทวยเทพเป็นคนเลือกปาลีด้วยตัวเอง ซึ่งคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือเทพซุสเทพแห่งสายฟ้า ราชาแห่งเทพทั้งปวง ก็อาจจะมีท่านผู้ชมสงสัยนะครับว่าเทพซุสที่เราเห็นบ่อยๆเนี่ยเขาไม่ได้ผิวดำแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับเราก็อย่าไปใส่ใจมันเลยนะฮะมองผ่านไปแล้วกันนะครับ โดยสิ่งที่เทพซุสจะให้ปารีทำนั้นก็ง่ายๆ ก็คือปารีจะต้องมอบแอปเปิลทองคำให้กับเทพีที่สวยที่สุด โดยความเป็นมาของเรื่องนี้ ก็คือก่อนหน้านี้มีงานเลี้ยงฉลองงานแต่งงาน ระหว่างราชาเพลิอัสกับนางพายทะเลเทซิส เทพและเทพีทุกองค์ได้รับเชิญ ยกเว้นองค์เดียวก็คือเอลิส เทพีแห่งมหาโกลาหลและความพยาบาท เอลิสเจ็บแค้นมาก จึงคิดที่จะสร้างความบาดหมางระหว่างทวยเทพ ซึ่งวิธีที่เธอทำนี้ก็ง่ายๆนะครับ เธอกลิ้งแอปเปิลทองคำที่เขียนว่าสำหรับผู้ที่สวยที่สุดเข้าไปในงานเลี้ยง และจากนั้นมหาโกลาหลก็เกิดขึ้นในหมู่ทวยเทพ เทพีทั้งหลายต่างแย่งชิงแอปเปิลลูกนี้ จนสุดท้ายก็เหลืออยู่แค่สามเทพี ซึ่งได้แก่เฮลา อาธีนา และก็อโฟไดตี ไม่ใช่ว่าเทพีองค์อื่นไม่อยากแย่งนะครับ แต่ว่าสามองค์นี้มีพลังอำนาจมากจนไม่มีใครกล้ายุ่งด้วย สามเทพีตกลงกันไม่ได้ จึงให้เทพซุสเป็นคนตัดสิน ซุสที่เป็นถึงราชาของเหล่าทวยเทพก็ย่อมต้องไม่โง่อยู่แล้วนะครับ เขารู้ดีเลยนะฮะ ไม่ว่าเขาจะเลือกใครก็ตาม ชีวิตของเขาเนี่ยบรรลัยชิบหายแน่นอน พออีกสองเทพีที่เหลือก็จะตั้งตัวเป็นศัตรูกับเขาทันที สรุปสุดท้ายซุสก็ไปจิ้มเอาปาลีดหนุ่มเลี้ยงวัวในชนบทอันห่างไกล ให้กลายมาเป็นคนซวยแทนเขา ปาลีดรับแอปเปิลทองคำไป และเขาก็สุดแสนจะสงสัยว่าอะไรวะเนี่ย ปาลีดต้องเลือกเทพีที่สวยที่สุด และก็เหมือนจะมีการเข้าใจผิดกันในหมู่สามเทพีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะแทนที่สามเทพีจะแสดงความงามทั้งร่างกายและจิตใจของพวกเธอ พวกเธอกลับเสนอสิ่งตอบแทนให้กับปาลีดเพื่อแลกกับแอปเปิลทองคำลูกนี้ ก็คือแทนที่จะเป็นการประกวดนางงาม มันก็ดันกลายเป็นงานแข่งกันติดสินบนกรรมการไปเฉยเลยนะครับ เทพีเฮลาสัญญาจะทำให้ปารีสได้ครองทั้งยุโรปและเอเชีย เทพีอาทีนาสัญญาจะทำให้ปารีสกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เป็นผู้นำกองทัพชาวทรอย บุกทำลายอาณาจักรกรีกจนสิ้นซาก และเทพีอโฟรไดตีก็สัญญากับปารีสว่าปารีสจะได้ครอบครองผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก ซึ่งสุดท้ายแล้วปารีสก็ตัดสินใจเลือกผู้หญิง ทั้งที่ที่จริงเขาเองก็มีคนรักอยู่แล้วนะครับ วันพระวันเจ้าเนี่ยก็ไม่เว้นกันเลยนะครับ ปารีสมอบแอปเปิลทองคำให้กับเทพีอโฟรไดตี เฮลาและอาทีนากรีดร้องออกมาสุดเสียงด้วยความโกรธแค้น และก็เป็นอีกครั้งที่เทพซุสรอดตัว สามารถหาคนอื่นมาซวยแทนเขาได้ และจากนั้นเทพและเทพีทั้งหมดก็หายไป ปารีสตะโกนสุดเสียง ถามว่าแล้วเขาจะได้รับรางวัลของเขาเมื่อไหร่ โดนบิดและไอ้ควาย คืนนั้นปารีสกลับไปที่บ้านของเขา ในใจของเขาคิดถึงในสิ่งที่เทพีอโฟรไดตีสัญญาว่าจะมอบให้ ปารีสตัดสินใจทิ้งพ่อและคนรัก เขาขี่ม้าออกจากบ้านไปตามลำพัง เพื่อไปตามหาผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก วันพระวันเจ้าเนี่ยก็ไม่เว้นกันเลยจริงๆนะครับ ปารีสขี่ม้าไปเรื่อยจนถึงเมืองทรอย ที่นั่นกำลังมีเกมการแข่งขันประลองยุทธ ราชาและราชินีแห่งทรอยกำลังนั่งดูการแข่งขันอยู่ด้วย ราชาแห่งทรอยคือราชาไพรอัม ผู้ที่มีลูกสาวและลูกชายรวมกันหลายสิบคน ส่วนราชินีแห่งทรอยมีชื่อว่าราชินีเฮคิวบา ปารีสนี่ก็นึกคึกเปรี้ยวตีเลยขึ้นมาก็ไม่รู้นะครับ เขาตะโกนท้าทายเหล่าเจ้าชายแห่งทรอย ว่าเขาสามารถเอาชนะใครก็ได้ในการแข่งขันครั้งนี้ เหล่าเจ้าชายแห่งทรอยเจอคนปากดีก็เลยจัดให้ และคนที่จะมาสู้กับปารีสก็คือเจ้าชายเฮกเตอร์ นักรบที่เก่งที่สุดของทรอย ทั้งสองคนเริ่มประลองยุทธกัน ก็ซัดหน้ากันตุบตับตุบตับ ทางด้านอาเกลาสพ่อของปารีสก็ออกตามหาลูกชายที่หนีออกจากบ้านมา เขาตามมาเรื่อยจนถึงเมืองทรอย แล้วก็ได้เห็นปารีสกำลังโดนเฮกเตอร์กระทืบเละเทะ แต่ถึงจะโดนกระทืบยับขนาดไหน ปารีสก็สู้ไม่ยอมถอย เฮกเตอร์เห็นไอ้บ้านี่ไม่ยอมแพ้สักที จึงจับปารีสกดน้ำ ราชาไพรอัมที่นั่งดูการแข่งขันก็ตกใจ เขาไม่ได้ตกใจที่ปารีสโดนกดน้ำ แต่เขาตกใจที่เห็นอาเกลาส ปารีสที่โดนเฮกเตอร์จับกดน้ำ ดิ้นทุรนทุรายและกำลังจะตาย อาเกลาสสบตาราชา แล้วเขาก็ส่ายหน้า ราชาไพรอัมรีบตะโกนสั่งให้เฮกเตอร์หยุดทันที เฮกเตอร์ปล่อยตัวปารีส เขาโยนปารีสที่มองเป็นหมาตกน้ำลงไปนอนแผ่อยู่กับพื้น ราชาไพรอัมรีบเดินเข้ามาหา เขาสั่งให้คนประคองตัวปารีสขึ้นมา ราชาฉีกเสื้อปารีสเผยให้เห็นรอยปานที่อกข้างซ้าย ราชาไพรอัมตกใจ ราชินีเฮคิวบาก็ตกใจไม่แพ้กัน ราชาเข้าสวมกอดปารีส เขาบอกว่าปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วราชาก็บอกทุกคนว่าชายคนนี้คืออเล็กซานเดอร์ ลูกชายของเขาและเฮคิวบาที่พลัดพรากจากกันไปแสนนาน ฝูงชนส่งเสียงเชียร์ให้กับการกลับมาของเจ้าชายคนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ของทรอย ราชาก็ลูกชายเยอะเกินนะครับจนประชาชนในนับแทบไม่ไหวแล้ว ประชาชนจับปารีสที่ยังมึนจากการโดนเฮกเตอร์กระทืบแห่ฉลองไปตามท้องถนน ปารีสได้รับการอาบน้ำแต่งตัวให้สมกับเป็นเจ้าชาย และในคืนนั้น ปารีสถูกพาตัวไปพบราชาและราชินี อาเกลาพ่อของปารีสก็อยู่ที่นั่นด้วย ราชาและราชินีเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ปารีสฟังว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว สามวันหลังจากที่ปารีสหรือชื่อจริงก็คือเจ้าชายอเล็กซานเดอร์ได้เกิดมาหมาป่าลักพาตัวปารีสไป อาเกลาสบังเอิญไปเจอปารีสอยู่ในห่อผ้าจึงเก็บไปเลี้ยง ซึ่งผมก็จะเรียกปารีสว่าปารีสเหมือนเดิมนะครับ เพราะคนน่าจะคุ้นเคยกับชื่อนี้มากกว่าชื่ออเล็กซานเดอร์ ราชาไพรอัมให้ปารีสบอกลาอาเกลาสจากนี้ปารีสไม่ใช่คนเลี้ยงวัวอีกต่อไปแล้ว ปารีสจะกลับสู่ฐานะที่แท้จริง ซึ่งก็คือเจ้าชายแห่งทรอย ปารีสสับสนมาก เขายังงงกับเรื่องที่เกิดขึ้น อาเกลาสบอกลูกชายว่าเขาต้องไปแล้ว ทั้งสองคนกอดลากัน แต่เรื่องจริงไม่ใช่แบบที่ราชาเล่า ไม่ใกล้เคียงเลยแม้แต่น้อย เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ในวันที่ปารีสเกิดมา ลีโทสซึ่งเป็นหัวหน้านักบวชของทรอยได้ทำนายเอาไว้ ว่าปารีสเป็นตัวกาลีบ้านกาลีเมือง หากปารีสมีชีวิตอยู่ จะทำให้ทรอยล่มสลาย ซึ่งครั้งนั้นราชาและราชินีก็เชื่อลีโทสจึงสั่งให้อาเกลาที่เป็นองครักษ์ของราชานำตัวเจ้าชายอเล็กซานเดอร์ไปฆ่า แต่อาเกลาก็ทำไม่ลง เขาจึงพาเด็กน้อยหนีไป และก็ตั้งชื่อใหม่ให้ว่าปารีส ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ราชาและราชินีก็รู้สึกผิดกับเรื่องนี้มาก และเมื่อได้กลับมาเจอกับปารีสอีกครั้งในวันนี้ ราชาและราชินีก็เชื่อว่าสิ่งนี้คือประสงค์ของเทพเจ้า พวกเขาจะรับปารีสกลับมาอยู่ในฐานะเจ้าชาย หัวหน้านักบวชลีโทสคัดค้าน เรื่องที่ให้ปารีสกลับมาอยู่ที่ทรอย เขายังยืนยันคำพูดเดิมเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว หากปารีสมีชีวิตอยู่ ก็จะทำให้ทรอยล่มสลาย แต่รอบนี้ราชาและราชินีไม่ฟังอีกแล้ว และก็กลายเป็นลีโทสเองที่โดนนายเทศไล่ออกจากทรอยไปแทน ซึ่งเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ราชาและราชินีก็ยังคงเลือกที่จะปิดเป็นความลับไว้นะครับ คนในเมืองทรอยแทบจะไม่มีใครรู้เรื่องนี้ ปารีสเองก็ยังไม่รู้ความจริงเรื่องนี้เช่นกัน และยังคงเชื่อว่าเขาโดนหมาป่าลักพาตัวไปจริง ราชาไพรอัมมีลูกสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าคาซันดา เธอเกิดมาพร้อมกับพลังหยั่งรู้อนาคต แต่เธอก็มีคำสาปติดตัวเช่นกัน ซึ่งนั่นก็คือจะไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่เธอพูดเลย ซึ่งครั้งนี้คาซันดาก็เห็นอนาคตที่ปารีสจะนำความตายมาสู่ทรอย เธอบอกทุกคนว่าอย่าให้ปารีสเจ้าชายคนใหม่กลับมาเด็ดขาด แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ เพราะทุกคนล้วนคิดว่าเธอเป็นหญิงบ้า ในคืนนั้นมีงานเลี้ยงต้อนรับเจ้าชายคนใหม่ ปารีสเมาปริ้น สนุกสนานแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เลี้ยงวัวอยู่ดีๆ รู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นเจ้าชายไปซะแล้ว ปารีสสนุกสนานจัด ถึงขนาดไปเมาเรื้อนอยู่นอกวัง ประชาชนล้อมวงดูเจ้าชายใหม่ปารีสที่กำลังเมาปริ้นลำฉุยฉาย พวกเขาหัวเราะขบขันกัน เฮกเตอร์เห็นก็สุดแสนจะเหนื่อยใจ เขาไม่ชอบน้องชายคนใหม่คนนี้เลย ปารีสก็สุดแสนจะเชื่อเลยนะครับ ว่าชีวิตอันสนุกสนานนี่แหละ คือชีวิตของพวกเจ้าชาย ปารีสก็เมาปลิ้นข้ามวันกันไปเลยนะครับ ในวันต่อมาระหว่างทานอาหารเย็นร่วมกัน ราชาไพรอัมก็บอกปารีสว่าการเป็นเจ้าชายจะมาเอาแต่เมาไปวันๆไม่ได้ เพราะพวกเจ้าชายเองก็มีงานต้องทำเช่นกัน และงานแรกที่ราชาจะให้ปารีสไปทำก็คือเดินทางไปยังสปาร์ตาในฐานะทูตเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติ โดยราชาจะให้ที่ปรึกษาของเขาที่ชื่อว่าแพนดารัสเดินทางไปกับปารีสด้วย เจ้าชายเฮกเตอร์ก็แย้งราชาบอกว่าปารีสนั้นยังใหม่ ให้เจ้าชายคนอื่นไปทำหน้าที่นี้จะดีกว่า แต่ราชาไพรอัมก็ยืนยันว่าเขาจะให้ปารีสไป เขาจะให้ปารีสได้เรียนรู้จากงานในครั้งนี้ ปารีสและคณะทูตเดินทางด้วยเรือไปยังสปาร์ตา ทรอยนี่อยู่ทางฝั่งตะวันออกของทะเลอีเจียนนะครับ อยู่แถวๆนี้นะฮะ ปัจจุบันจะอยู่ในประเทศตุรกี ส่วนเมืองสปาร์ตาที่ปารีสจะต้องไปอยู่ตรงนี้ อยู่ทางใต้ของกรีก ปารีสไปถึงอย่างปลอดภัย พาคณะทูตเข้าเฝ้าราชาเมเนเลอัส ราชาแห่งสปาร์ตา ซึ่งหน้าที่ที่ปารีสต้องทำเป็นอย่างแรกก็คือกล่าวรายชื่อของขวัญที่นำมามอบให้มันก็เหมือนจะเป็นงานง่ายๆแต่ว่าทรอยเป็นอาณาจักรที่มั่งคั่งและร่ำรวยของขวัญที่นำมามอบนั้นมีมากมายและของหลายอย่างปารีสก็เพิ่งเคยได้ยินชื่อเป็นครั้งแรกขมิ้นอะไรคือขมิ้นวะปารีสพูดผุดพูดถึกราชาเมเนเลอัสก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาได้รับแจ้งมาแต่แรกแล้วว่าปารีสเป็นเจ้าชายใหม่ราชาแห่งสปาร์ตาเลี้ยงต้อนรับปารีสและคณะทูตอย่างดีและที่งานเลี้ยงครั้งนี้ปารีสก็ได้พบกับเฮเลนราชินีแห่งสปาร์ตาภรรยาของเมเนเลอัส และเมื่อได้เจอหน้าเป็นครั้งแรกปารีสก็ตกตะลึงในความงามของเฮเลนเป็นอย่างมากราชาเมเนเลอัสก็พอจะได้ยินเรื่องราวของปารีสมาบ้างเขาขอให้ปารีสเล่าให้ฟังถึงการได้กลับมาเป็นเจ้าชายปารีสก็เล่าเรื่องที่เขาโดนลักพาตัวไปโดยหมาป่าแต่ก็รอดมาได้และถูกเก็บไปเลี้ยงโดยคนเลี้ยงวัวจนในวันหนึ่งเขามาร่วมการแข่งขันที่ทรอยเขาท้าทายเหล่าเจ้าชายและเกือบจะโดนเฮกเตอร์พี่ชายของเขาฆ่าแต่โชคดีที่ราชาไพเลอัมเห็นรอยปานเขาจึงสามารถรอดชีวิตมาได้ราชาเมเนเลอัสและราชินีเฮเลนก็ฟังอย่างตั้งใจแล้วปารีสก็ขอให้ราชาเล่าให้ฟังบ้างว่าราชาและราชินีเจอกันได้อย่างไรซึ่งพอปารีสพูดเรื่องนี้ออกมาคนในงานก็ทำหน้าเลิ่กลั่กกันหมดราชาบอกทุกคนว่าไม่เป็นไรเรื่องนี้มันเล่าได้ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นในตอนนั้นพ่อของเฮเลนที่เป็นราชาของสปาร์ตาองค์กรจัดงานแข่งขันเพื่อหาคู่ให้กับเฮเลนพี่ชายของเมเนเลอัสที่มีชื่อว่าราชาอากาเมนอนสามารถเอาชนะนักรบนับร้อยและกลายเป็นผู้ชนะของงานแต่อากาเมนอนก็ไม่แต่งงานกับเฮเลนเองเขายกเฮเลนให้แต่งกับเมเนเลอัสผู้เป็นน้องชายซึ่งนั้นก็ทำให้เมเนเลอัสได้กลายมาเป็นราชาของสปาร์ตาปารีสถามราชางั้นก็แสดงว่าราชาไม่ได้เฮเลนมาด้วยความสามารถของตัวเองราชาตอบกลับปารีสว่าระวังปากด้วยในวันต่อมาเมเนเลอัสพาปารีสเดินชมเมืองของเขาแล้วปารีสก็ได้เจอเฮเลนอีกครั้งเมเนเลอัสบอกให้เฮเลนไปพาลูกสาวของพวกเขามาแนะนำให้ปารีสได้รู้จักลูกสาวของพวกเขามีชื่อว่าเจ้าหญิงเฮอร์ไมโอนีซึ่งเมเนเลอัสเนี่ยก็มีความคิดอยู่ที่จะให้ลูกสาวของเขาแต่งงานกับปารีสเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสปาร์ตาและทรอยเขาเชื่อว่าสาเหตุที่ราชาไพเลอัมส่งปารีสมาก็ด้วยเหตุผลเดียวกันนี้แหละแล้วเมเนเลอัสก็แยกย้ายไปคุยกับแพนดารัสเพื่อทำข้อตกลงสัญญาการค้าระหว่างสองชาติราชินีเฮเลนรับหน้าที่พาปารีสเดินชมเมืองต่อปารีสถามถึงเรื่องที่เมเนเลอัสอยากให้เขาแต่งงานกับลูกสาวเขาถามว่าทรอยมีความสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอเฮเลนตอบว่าทรอยมีความสำคัญมากเพราะทรอยคุมช่องแคบทางผ่านไปยังเอเชียของทุกชนิดที่ค้าขายระหว่างกรีกและเอเชียล้วนต้องผ่านทรอยก่อนทั้งนั้นทั้งสองคนคุยกันอีกหลายเรื่องปารีสเริ่มแสดงท่าทีว่าเขาสนใจในตัวเฮเลนแต่ว่าราชินีเฮเลนก็พยายามรักษาระยะห่างเอาไว้เสมอปารีสต้องอยู่ต่อนานกว่ากำหนดการเดิมเพราะราชาเมเนเลอัสอยากให้ปารีสได้รู้จักกับลูกสาวของเขามากขึ้นแต่เมื่อปารีสได้คุยกับเจ้าหญิงเฮอร์ไมโอนีสิ่งเดียวที่เขาสนใจจะคุยด้วยก็คือเรื่องราวของราชินีเฮเลนเฮอร์ไมโอนีก็ไม่ได้โง่นะครับเธอดูออกว่าปารีสเนี่ยคิดจะเล่นแม่ของเธอปารีสพยายามเข้าหาราชินีเฮเลนอยู่ตลอดเขาสังเกตและรู้ได้ว่าเฮเลนไม่ได้รักเมเนเลอัสเลยแม้แต่น้อยที่เธอต้องแต่งงานก็เพราะพ่อของเธอนั้นบังคับแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของเทพีอโฟรไดตี้หรือไม่เมื่อเวลาผ่านไปเฮเลนเองก็มีใจให้กับปารีสแต่เธอก็ต้องพยายามหักห้ามใจตัวเองเอาไว้ และในวันหนึ่งราชาเมเนเลอัสก็ได้รับข่าวร้ายพ่อของเขาเสียชีวิตเมเนเลอัสต้องเดินทางไปงานศพพ่อที่เกาะครีตตอนแรกเฮเลนจะขอตามไปด้วยเมเนเลอัสบอกเมียว่าไม่ต้องไปเขาไปคนเดียวก็พอแล้วราชาบอกว่าพ่อของเขาเป็นอดีตไปแล้วตอนนี้พวกเราต้องมองไปยังอนาคตเขาขอให้เฮเลนอยู่ที่สปาร์ตาต่อช่วยดูแลปารีสที่เป็นแขกของทรอยความสัมพันธ์ระหว่างสปาร์ตาและทรอยคืออนาคตของพวกเราและเมื่อเมเนเลอัสไม่อยู่ในเมืองแล้วแบบนี้จิตใจของเฮเลนและปารีสก็ว้าวุ่นหนักปารีสพยายามเข้าหาเฮเลนมากขึ้นเฮเลนอ้างว่าตัวเองป่วยพยายามหลบหน้าปารีสเพราะกลัวจะห้ามใจไม่ไหวปารีสเองก็รู้ว่าเฮเลนตั้งใจหลบหน้าเขาปารีสทั้งเสียใจและโมโหเขาตัดสินใจเดินทางกลับทรอยทันทีแต่แล้วอยู่ๆฟ้าฝนก็กระหน่ำแบบไม่เคยเป็นมาก่อนพายุหนักจนออกเรือไม่ได้แล้วก็มีเทพซุสมายืนอยู่ทำไมไม่รู้เหมือนกันก็อยากจะถามจริงๆนะครับว่าจะมายืนทำไมเนี่ยปารีสออกเดินทางกลับบ้านไม่ได้ต้องอยู่ที่สปาร์ตาต่อจนกว่าพายุจะสงบแล้วคืนนั้นสาวใช้ของเฮเลนก็มาเชิญปารีสให้ตามเธอไปสาวใช้พาปารีสไปที่กระท่อมกลางป่าราชินีเฮเลนนั่งรอเขาอยู่ในนั้นปารีสและเฮเลนจ้องตาไม่พูดอะไรกันแล้วจากนั้นทั้งสองคนก็โจ๊ะพรึมๆกันอย่างสนุกสนานเช้าวันต่อมาพวกเขาสองคนนอนคุยกันอยู่บนเตียงปารีสเล่าเรื่องที่เทพีอโฟรไดตีสัญญากับเขาไว้ว่าเขาจะได้ครอบครองสตรีที่งามที่สุดในโลกปารีสบอกว่าเขาเชื่อว่าสตรีคนนั้นก็คือเฮเลนนี่แหละปารีสขอให้เฮเลนกลับไปที่ทรอยกับเขาเขารู้ดีว่าเฮเลนไม่มีความสุขที่อยู่ที่นี่เฮเลนปฏิเสธเธอบอกว่าใจเธออยากไปแต่ว่าตัวเธอไปไม่ได้เธอเป็นราชินีเธอมีลูกสาวเธอตัดสินใจเห็นแก่ตัวแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาด ปารีสผิดหวังมากเขาเดินทางกลับทรอยราชินีเฮเลนไม่มาส่งเพียงแต่ฝากของหีบใหญ่เพื่อนำกลับไปมอบให้กับราชินีเฮคิวบาแม่ของปารีสปารีสและคณะทูตเดินทางกลับทรอยด้วยเรือและเมื่อออกทะเลแล้วปารีสก็ได้ยินเสียงดังจากหีบที่เฮเลนมอบให้ปารีสเปิดหีบออกดูและเขาก็ได้เห็นว่าข้างในหีบนั้นมีเฮเลนซ่อนตัวอยู่ เฮเลนและปารีสเดินทางกลับไปถึงทรอยพวกเขาสองคนพร้อมเผชิญหน้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ราชินีเฮคิวบาและราชาไพรอัมเมื่อได้รู้เรื่องที่ลูกชายทำลงไปก็ปวดประสาทขึ้นมาทันทีพวกเขาด่าเพนดารัสว่าปล่อยให้เกิดเรื่องบ้าบอแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไงเพนดารัสแก้ตัวว่าเขารู้ว่าเฮเลนมาด้วยก็เมื่อออกเรือมาแล้วเขาบอกให้ปารีสกลับไปสปาร์ตาเพื่อเอาเฮเลนไปคืนแต่ปารีสไม่ยอมทำตามและขู่จะโยนเขาลงทะเลเพนดารัสนี่ก็โดนราชาด่าอยู่ดีนะครับงานแค่นี้ดันทำให้ดีไม่ได้ราชินีเฮคิวบาบอกว่าพวกเราต้องส่งเฮเลนกลับไปและมอบทองให้พวกกรีกเพื่อเป็นการขอโทษราชาไพอัมได้ฟังแล้วก็ไม่พอใจทรอยเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ทรอยไม่จำเป็นต้องก้มหัวให้กับใครแต่ราชาก็รู้ดีว่ารอบนี้ทรอยเป็นฝั่งผิดและวิธีที่ราชินีเพิ่งเสนอมาก็จะสามารถหลีกเลี่ยงการนองเลือดที่ไม่จำเป็นได้แล้วเฮเลนก็มาขอเข้าพบทั้งสองคนเธอมาคนเดียวปารีสไม่ได้มาด้วยเฮเลนบอกราชาว่าหากชะตาของเธอจะโดนตัดสินก็ขอให้เธอได้มีโอกาสอธิบายก่อนราชินีเฮคิบาพูดกับว่าที่ลูกสะใภ้ที่เธอไม่อยากได้เท่าไหร่ว่าสิ่งที่เฮเลนเพิ่งทำลงไปมาสร้างปัญหาให้กับทุกคนมากเฮเลนบอกว่าราชินีเฮคิบาปกครองร่วมกับราชาไพรอัมทรอยนั้นปกครองโดยชายหญิงเท่าเทียมเธอก็เลยจะขอใช้สิทธินั้นที่นี่บ้างเฮเลนบอกว่าเธอต้องแต่งงานตั้งแต่อายุสิบสี่กับชายที่เธอไม่เคยเห็นหน้าและจะไม่มีวันรักเธอไม่เคยมีความสุขเลยสักครั้งตอนที่อยู่กับเมเนเลอัสเธอไม่ได้เลือกเมเนเลอัสแต่เธอเลือกที่จะมาอยู่กับปารีสเฮเลนบอกตัวเธอไม่ใช่สิ่งของเธอเป็นมนุษย์ที่มีหัวใจและมีความรู้สึกเธอมาที่ทรอยก็เพราะเธออยากมา และนั่นก็คือทั้งหมดที่เธอต้องการจะพูด ราชาพาเลอัมปรึกษากับราชินี และเขาก็เรียกทุกคนมาร่วมประชุม เพื่อตัดสินชะตาของเฮเลน ราชาบอกปารีสว่าสิ่งที่ปารีสเพิ่งทำลงไปมันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว ตอนนี้ผลกระทบของมันลามไปทั่วอาณาจักร มีหลายคนที่ต้องการให้ส่งเฮเลนกลับ ปารีสลุกขึ้นบอกพ่อทันที ว่าหากเฮเลนต้องไป เขาจะขอตามเฮเลนไปด้วย ราชาสั่งให้ปารีสนั่งลง แล้วราชาก็พูดต่อ ว่าแต่ถึงยังไงปารีสก็เป็นลูกชายของเขา เขาและราชินีจะต้องปกป้องปารีสอยู่แล้ว ทรอยจะส่งทูตพร้อมด้วยทองคำที่มีค่ามากกว่าสิ่งที่ปารีสเอามาคืนไปให้กับเมเนเลอัส โดยหวังว่าสิ่งนั้นจะสามารถบรรเทาความโกรธของชาวกรีก ก่อนที่พวกกรีกจะเปลี่ยนมันเป็นการกระทำ และไม่แน่บางที เหตุการณ์ครั้งนี้มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์สองชาติดีขึ้นก็ได้ ราชาพาเลอัมเลยก็มองโลกในแง่ดีเกินนะครับ เฮกเตอร์บอกพ่อว่าเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ไม่มีทางที่พวกกรีกจะเลือกทองมากกว่าเกียรติยศ ราชาและราชินีบอกพวกเขาตัดสินใจร่วมกันแล้ว และระหว่างนี้เฮเลนจะอยู่ในฐานะแขกของทรอย ส่วนทางด้านสปาร์ตาหลังจากที่เมเนเลอัสกลับมา และรู้ว่าเมียหนีไปกับปารีสเขาก็รีบส่งคนไปบอกเรื่องนี้กับพี่ชายของเขาทันที ราชากาเมนอนพี่ชายของเมเนเลอัสเรียกระดมพลเพื่อไปทวงคืนเฮเลนให้กับน้องชายเหล่าขุนศึกทั่วทั้งกรีกตอบรับอย่างกระตือรือร้น พวกเขาล้วนยินดีที่จะได้ทำสงครามสร้างเกียรติยศครั้งใหญ่ ยกเว้นคนเดียวที่ไม่ยอมเข้ารวมด้วย ก็คือโอดิเซียสยอดขุนพลผู้เฉลียวฉลาด เขาไม่ต้องการทิ้งบ้านและครอบครัว ข้ามน้ำข้ามทะเลไปทำสงคราม เพื่อทวงคืนหญิงที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อสามีคนหนึ่ง เมื่อคนส่งสารของอากาเมนอนมาถึง โอดิเซียสก็เลยแกล้งบ้า เขาเดินไถนาโดยหว่านเกลือไปทั่ว แต่คนส่งสารของอากาเมนอนก็รู้ทัน เขาคว้าตัวลูกของโอดิเซียสที่ยังเป็นทารกไปวางขวางเอาไว้ โอดิเซียสตกใจมาก รีบดึงวัวให้หยุด โอดิเซียสต่อยคนส่งสารยับ ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่คนส่งสารต้องการ สิ่งที่สามารถยืนยันได้ว่าโอดิเซียสไม่ได้เป็นบ้าจริง โอดิเซียสจำใจต้องจากลาลูกเมียไปตามคำเรียกของราชา ราชากาเมนอนให้การต้อนรับขุนพลคู่ใจอย่างยินดี เขาต้องการสติปัญญาของโอดิเซียสในสงครามครั้งนี้มาก เหล่าขุนศึกของกรีกมากมายมารวมตัวกันภายใต้ธงกองทัพของอากาเมนอน ซึ่งขุนศึกเกือบทั้งหมดที่มานี้ ก็เคยเข้าร่วมแข่งขันในศึกแย่งชิงเฮเลนที่สปาร์ตา การที่เจ้าชายทรอยชิงตัวเฮเลนไปแบบนี้ มันก็เหมือนเป็นการลบหลู่เกียรติของทุกคน และพวกเขาก็พูดถึงอะคิลิสขุนศึกยอดนักรบที่เก่งที่สุดที่มาร่วมสงครามครั้งนี้ด้วย ราชากาเมนอนและเมเนเลอัสเรียกโอดิเซียสไปปรึกษา ตอนนี้พวกเขามีปัญหาใหญ่ ลมทะเลโหมกระหน่ำพัดเข้าหาฝั่งไม่หยุด มันทำให้พวกเขาออกเรือไปทรอยไม่ได้สักที โอดิเซียสถามราชาว่าทำพิธีสังเวยแด่เทพเจ้าหรือยัง ราชากาเมนอนบอกว่าเขาหลงลืมเรื่องนี้ไป แล้วราชาก็สั่งให้นักบวชทำพิธีสังเวยสัตว์ต่อเทพีอาร์ทิมิส นักบวชใช้นกพิราบเป็นเครื่องสังเวย ดังที่ปฏิบัติกันมาโดยตลอด เทพีอาร์ทิมิสปรากฏตัวให้นักบวชเห็น แต่ไม่ว่าจะสังเวยนกพิราบหรือสัตว์ใหญ่กว่านั้น มันก็ไม่เพียงพอสำหรับเทพี นักบวชรีบนำเรื่องนี้ไปบอกราชากาเมนอน ไม่ว่าเขาจะสังเวยอะไร เทพีอาร์ทิมิสก็ไม่ยอมรับ เทพีต้องการสิ่งที่มากกว่านั้น เทพีต้องการมนุษย์ที่บริสุทธิ์ เทพีต้องการลูกสาวของอากาเมนอน อากาเมนอนด่ายับ มึงบ้าหรือเปล่า มันเกี่ยวอะไรกับลูกสาวของเขา นักบวชยืนยันว่าเทพีต้องการสิ่งนี้จริง อากาเมนอนไม่เชื่อ และสั่งให้นักบวชไปทำพิธีใหม่ตั้งแต่ต้นอีกครั้ง โอดิเซียสบอกราชาว่าท่านก็รู้ดี ว่ามันไม่มีทางอื่นอีกแล้ว เมเนเลอัสก็บอกพี่ให้รีบไปพาตัวลูกสาวมาเถอะ พวกเราจะได้ไปชิงตัวเฮเลนกลับคืนมาสักที อากาเมนอนด่าน้อง ถามว่าแล้วไปเอาลูกสาวตัวเองมาแทนไหม เมเนเลอัสตอบกลับว่าก็เทพีไม่ได้ต้องการลูกสาวของเขานี่ อากาเมนอนไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นเขาจะสังเวยชีวิตของตัวเองแทน โอดิเซียสรีบห้ามบอกว่าไม่ได้ ถ้าทำแบบนั้นพวกเราก็จะแค่เสียผู้นำไป และเทพีอาร์ทิมิสก็ยังยังคงโกรธเกรี้ยวอยู่เหมือนเดิม อากาเมนอนสับสน ถามว่าทำไมเทพีต้องการชีวิตลูกสาวเขา โอดิเซียสบอกว่าไม่มีใครรู้จิตใจของทวยเทพ อาจจะเป็นเพราะอาร์ทิมิสต้องการให้อากาเมนอนนั้นเจ็บแค้น และเอาความโกรธนั้นไปลงกับพวกทรอย อากาเมนอนก็ไม่เข้าใจอยู่ดี เหตุผลบ้าบออะไรวะเนี่ย เมเนเลอัสเร่งให้พี่รีบทำ โอดิเซียสก็พูดแบบเดียวกัน อากาเมนอนบีบคอด่าโอดิเซียส ถามว่ามีหัวใจบ้างหรือเปล่า โอดิเซียสตอบว่าเขามี แต่ตอนนี้มันไม่มีทางอื่นอีกแล้ว กระแสลมจะไม่เปลี่ยน ถ้าอากาเมนอนไม่ยอมสังเวยลูกสาว อากาเมนอนจะสูญเสียอำนาจ เพราะจะไม่มีใครยอมติดตามราชาที่ถูกเทพเจ้าทอดทิ้ง อากาเมนอนอับจนหมดหนทาง เขาไปถามนักบวชที่ยังเป็นความหวังสุดท้าย แต่นักบวชก็พูดเหมือนเดิม ว่าเขาทำทุกอย่างอีกรอบแล้ว แต่เทพีก็ไม่เปลี่ยนใจ สุดท้ายอากาเมนอนต้องตัดสินใจ เขามีชื่อเสียงที่ต้องรักษา และเกียรติยศในการพิชิตทรอยก็รอเขาอยู่ เขาบอกให้โอดิเซียสทำยังไงก็ได้ ให้ลูกสาวคนโตของเขามาที่นี่ โอดิเซียสส่งสารไปหาราชินีไคเตมเนสตรา มเหสีของราชาอากาเมนอน บอกว่าอากาเมนอนจะให้อิฟิเจเนอา ลูกสาวคนโตของพวกเขา ได้แต่งงานกับอะคิลิสยอดนักรบผู้ยิ่งใหญ่ ในสารโกหกว่าการแต่งงานครั้งนี้ มีขึ้นก็เพื่อให้เทพเจ้าอำนวยชัย ช่วยคุ้มครองพวกเขาให้เดินทางไปสู่ทรอยได้อย่างปลอดภัย และเมื่อเจ้าหญิงอิฟิเจเนอาเดินทางไปถึง เธอก็ถูกพาไปฆ่าเพื่อสังเวยให้กับเทพี อากาเมนอนเป็นคนลงมือแทงฆ่าลูกสาวด้วยตัวเอง ราชินีไคเตมเนสตราที่โดนโอดิเซียสแยกตัวไปตั้งแต่มาถึง พอเธอได้รู้เรื่องก็ตกใจมาก เธอถูกหลอกให้พาลูกสาวมาตาย อากาเมนอนร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือด อุ้มศพลูกสาววางลงบนแท่นพิธี แล้วฉับพลัน ลมเหนือทั้งหมดก็หายไป ทหารกรีกร้องตะโกนดีใจให้กับลมที่เปลี่ยนทิศ ซึ่งนี่ก็คือชีวิตแรกที่ตายให้กับความรักของปารีสและเฮเลน ปารีสและเฮเลนใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข เฮเลนได้รับการต้อนรับอย่างดีที่ทรอย แต่ก็มีหลายคนที่ไม่ชอบเฮเลน โดยหนึ่งในนั้นก็คือแอนดรอมาคี ภรรยาของเฮกเตอร์ เธอไม่ชอบที่เฮเลนทิ้งลูกสาวตามผู้ชายมาแบบนี้ และเธอก็กลัวว่าพวกกรีกจะมาตามเอาเฮเลนกลับคืนไป ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น สงครามใหญ่ก็จะเกิดขึ้น และคนมากมายจะต้องล้มตาย และจากนั้นไม่นานก็มีพ่อค้ามาส่งข่าวให้กับราชาไพรอัมว่าเขาเจอกองเรือขนาดใหญ่ของพวกกรีก มีทหารนับพันและอาวุธมากมายกำลังเดินทางตรงมาที่ทรอย ราชาไพรอัมรู้สงครามมาหาเขาแน่แล้ว เขาสั่งให้แจ้งข่าวไปยังพันธมิตรทั้งหมดของทรอย และให้เฮกเตอร์ไปเตรียมกองทัพพร้อมรบทันที ทั้งเมืองเตรียมพร้อมเข้าสู่สงคราม ราชาไพรอัมเรียกประชุมเจ้าชายและแม่ทัพทรอยทั้งหมด ยกเว้นคนเดียวก็คือเจ้าชายปารีสที่ถูกกันไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ กองทัพกรีกเดินทางมาถึงชายฝั่งทรอย แต่กองทัพทรอยก็เตรียมพร้อมดักรออยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่ราชาไพรอัมต้องการ แสดงแสนยานุภาพให้พวกกรีกได้เห็นแต่แรก เพื่อบีบให้อีกฝั่งยอมเจรจา ฝั่งทรอยยื่นข้อเสนอ ให้ตัวแทนของชาวกรีกเข้าเมืองไปพบราชาไพรอัม ตัวแทนของฝั่งกรีกสามคนเดินทางเข้าทรอย คนแรกคือเมเนเลอัสที่มาทวงเมียคืน คนที่สองคือโอดิเซียส ชายที่ฉลาดที่สุดในกองทัพ และคนที่สามก็คืออะคิลิส ยอดนักรบที่เก่งที่สุดในกองทัพกรีก ซึ่งเพิ่งมารู้เรื่องทีหลังว่าโอดิเซียสเอาชื่อเขาไปแอบอ้าง หลอกลูกสาวของอากาเมนอนให้เดินทางมาเป็นเครื่องสังเวย ก็อาจจะมีบางท่านสงสัยนะครับว่าทำไมอะคิลิสถึงเป็นคนดำก็ตรงๆเลยแล้วกันนะครับว่าผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับพยายามหาข้อมูลแล้วก็ยังงงอยู่ดีนะครับว่าเป็นคนดำได้ยังไงหรือเขาอาจจะอ้างอิงจากรูปอะคิลิสบนแจกันอันนี้ก็เป็นได้นะครับเอาเป็นว่าเราก็อย่าไปใส่ใจเรื่องนี้เลยแล้วกันนะครับ ราชาไพรอัมให้การต้อนรับตัวแทนจากฝั่งกรีกเฮเลนถูกพาตัวเข้ามาในห้องเมเนเลอัสได้เจอหน้าเฮเลนอีกครั้งเขาขอคุยกับเฮเลนตามลำพังราชาไพรอัมไม่อนุญาตถ้าจะคุยก็ต้องคุยต่อหน้าทุกคนเมเนเลอัสถามเฮเลนว่าปารีสบังคับพาตัวเฮเลนมาใช่ไหมเฮเลนตอบว่าไม่ใช่เธอสมัครใจมาด้วยตัวเองและคนที่นี่ก็ดีกับเธอมากเมเนเลอัสถามว่าเขาทำผิดอะไรทำไมเฮเลนถึงทำกับเขาแบบนี้เฮเลนตอบว่าเมเนเลอัสไม่ได้ผิดอะไรทั้งนั้นเรื่องทั้งหมดก็คือเธอและปารีสนั้นรักกันแล้วเฮเลนก็เดินออกจากห้องไป โอดิเซียสเริ่มการเจรจาเขาเริ่มต้นในการขู่ว่าอากาเมนอนมีกองทัพขนาดใหญ่ราชินีเฮคิบาก็ตอบกลับว่าทรอยเองก็มีกองทัพใหญ่ไม่แพ้กันและเธอก็เชื่อว่าอากาเมนอนไม่ปรารถนาการนองเลือดโอดิเซียสบอกว่าเลือดได้หลั่งไปแล้วอากาเมนอนสังเวยชีวิตลูกสาวตัวเองให้กับทวยเทพเพื่อเดินทางมาที่นี่ราชาและราชินีตกใจมันเป็นการแสดงชัดว่าอากาเมนอนต้องการสิ่งนี้มากแค่ไหนโอดิเซียสบอกข้อเรียกร้องว่าเฮเลนจะต้องถูกส่งตัวกลับคืนมาทันทีราชาไพรอัมคิดตัดสินใจและสุดท้ายเขาก็ตกลงที่จะส่งตัวเฮเลนคืนให้แต่การส่งตัวเฮเลนคืนก็ไม่ใช่ข้อเรียกร้องอย่างเดียวของฝั่งกรีกเพราะทางกรีกยังต้องการให้ทรอยสละสิทธิ์ทั้งหมดในการคุมช่องแคบดาร์ดาเนลให้ทรอยเลิกเก็บภาษีเรือทุกลำที่ผ่านทางช่องแคบดาร์ดาเนลอยู่ตรงนี้นะครับอยู่เหนือทรอยไปนิดเดียวการเดินทางระหว่างเอเชียและกรีกต้องผ่านทางนี้ทั้งหมดราชาไพรอัมด่าโอดิเซียสว่านี่มันบ้าไปแล้วการทำแบบนั้นจะทำลายเศรษฐกิจของทรอยทั้งหมดราชาไพรอัมถามว่านี่คือเหตุผลจริงๆที่พวกกรีกมาที่นี่ใช่ไหมเมเนลาสบอกว่าสาเหตุที่พวกเขามาก็คือทรอยหมิ่นเกียรติเขาโอดิเซียสบอกราชาว่าสิ่งนี้จะทำให้ทรอยได้รับบทเรียนว่าอย่าไปแย่งเมียของใครเขาอีกเฮกเตอร์ที่ฟังอยู่ตลอดก็ทนไม่ไหวบอกว่าเขาเห็นด้วยที่จะส่งตัวเฮเลนกลับคืนไปแต่เงื่อนไขบ้าบอพวกนี้เขายอมรับไม่ได้ราชาไพอัมบอกให้พวกกรีกกลับไปได้แล้วการเจรจาครั้งนี้ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงโอดิเซียสก็ยังวางตัวว่าหวังดีเขาบอกให้ราชากลับไปคิดดูใหม่เงื่อนไขที่เขามอบให้นั้นดีกับทรอยที่สุดแล้วซึ่งโอดิเซียสก็โดนราชินีเฮคิวบาด่าว่าปลิ้นปล้อนและตอแหล ส่วนอะคิลิสยอดนักรบที่พวกเขาพามาด้วยก็กลับไปโดยที่ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรในการเจรจาเลยแล้วมึงเอากูมาทำไมเนี่ย และเมื่อราชาอากาเมนอนได้รู้ว่าการเจรจาล้มเหลวซึ่งจริงๆเขาก็หวังให้มันเป็นแบบนั้นราชาก็สั่งให้กองทัพกรีกเตรียมพร้อมทำสงครามพรุ่งนี้เช้าเขาจะนำกองทัพทั้งหมดเข้าโจมตีทรอยอากาเมนอนเชื่อมั่นว่ากองทัพกรีกจะมีชัยชาวกรีกจะสามารถเข้าเมืองได้พวกเขาจะพาเฮเลนกลับมาชิงทองของพวกทรอยทำลายเมืองทิ้งแล้วก็กลับบ้านกันอย่างผู้ชนะแต่โอดิเซียสไม่ได้คิดแบบนั้นเขาบอกอากาเมนอนให้ขุดคูระหว่างที่ราบกับชายหาดหากสงครามพรุ่งนี้เกิดผิดพลาดพวกเราต้องการแนวป้องกันรับการตีโต้ของพวกทรอยอากาเมนอนบอกว่าไม่จำเป็นเพราะสงครามครั้งนี้จะจบลงในวันพรุ่งนี้มันจะใช้เวลาแค่วันเดียว ทางฝั่งทรอยก็เตรียมพร้อมทำสงครามเช่นกัน ปารีสต้องการร่วมรบด้วย แต่ราชาและราชินีก็ห้ามเด็ดขาด พวกกรีกมันจำหน้าปารีสได้อยู่แล้ว ถ้าปารีสออกรบ พวกกรีกทุกคนจะพุ่งเข้ามาหาทันทีแน่ๆ และพวกเขาก็จะไม่สามารถปกป้องปารีสได้ ซึ่งทางทรอยก็มีกำลังเสริมมาช่วยด้วยนะครับ คนที่นำกำลังเสริมมาก็คือเจ้าชายอีเนียสที่นำกำลังทหารมาจากเมืองดาเดเนียน ราชาของที่นั่นเป็นพี่น้องกับราชาไพรอัม หรือก็คืออีเนียสกับปารีสและเฮกเตอร์เนี่ยเป็นญาติกันนะครับ พวกเขามีปู่คนเดียวกัน เฮกเตอร์จะเป็นแม่ทัพใหญ่ของฝั่งทรอย เขาทำพิธีบวงสรวงทวยเทพขอให้ทรอยมีชัย ส่วนทางฝั่งกรีก อากาเมนนอนก็พูดปลุกใจคนของเขา กรีกและทรอยเตรียมพร้อมทำสงคราม พวกเขาเดินทัพเข้าสู่สนามรบที่เป็นที่ราบนอกเมืองทรอย และก็ไม่ใช่แค่มนุษย์ที่จะรบกัน เพราะเทพเจ้าเองก็มีส่วนร่วมในสงครามครั้งนี้ด้วย อโฟรไดตี้ก็ต้องอยู่ฝั่งทรอยอยู่แล้ว เพราะปารีสให้แอปเปิลทองคำกับเธอ ส่วนเฮราและอาธีนาที่ยังโกรธแค้นเรื่องแอปเปิลก็เลือกอยู่ฝั่งกรีก เทพซุสมาดูการรบด้วย ซึ่งเขาก็เลือกที่จะวางตัวเป็นกลาง ไม่ช่วยเหลือฝั่งไหนทั้งนั้น สามเทพีเดินอยู่ท่ามกลางหมู่ทหาร และมอบพรให้แก่วีรบุรุษทั้งหลาย ทหารทั้งสองฝ่ายเดินหน้าเข้าหากัน แล้วการรบครั้งใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้น พวกเขาฆ่ากันตั้งแต่เช้ายันมืด ทั้งสองฝั่งฆ่ากันเหมือนโกรธแค้นกันมานาน ทั้งที่ที่จริงแล้ว พวกเขาเพิ่งเคยเจอหน้ากันเป็นครั้งแรก การศึกในวันนี้จบลง โดยไม่มีผลอะไรคืบหน้าแม้แต่น้อย ฝั่งทรอยป้องกันเอาไว้ได้ ไม่ให้ชาวกรีกบุกถึงกำแพง ฝั่งกรีกต้องล่าถอยกลับไปที่ชายหาด แต่พวกทรอยก็ตามตีต่อไม่ได้ พวกกรีกยังไม่คิดจะกลับบ้าน พวกเขาจะทำสงครามต่อ มีสิ่งเดียวที่คืบหน้าในการศึกวันนี้ ก็คือจำนวนคนตายทั้งสองฝั่ง ชาวกรีกล้มตายมากมาย ฝั่งชาวทรอยก็ล้มตายไม่แพ้กัน คนเจ็บฝั่งทรอยมากมายโดนพาตัวกลับเข้าไปในเมือง เจ้าชายปารีสที่ไม่ได้ออกรบด้วย ก็ขอช่วยเหลือคนเจ็บที่กลับมา แต่ดูเหมือนว่าชาวทรอยทุกคนจะรังเกียจเขา และที่ค่ายของชาวกรีก โอดิเซียสเดินไปคุยกับอากาเมนนอนที่นั่งเหม่ออยู่ริมทะเลคนเดียว อากาเมนนอนถามโอดิเซียสว่าเขาสังเวยชีวิตลูกสาวไปทำไมกัน ในเมื่อสิ่งที่รออยู่ที่นี่ มันไม่ใช่ชัยชนะอันรุ่งโรจน์แต่มันคือเลือดและความตายที่มากกว่าเดิม โอดิเซียสบอกราชาว่าพวกเรายังสามารถเอาชนะได้ แต่ไม่ใช่วิธีเดิม ซึ่งรอบนี้อากาเมนนอนก็ยอมฟังแล้ว เขาให้โอดิเซียสจัดการได้เลย โอดิเซียสสั่งทหารให้เริ่มทำการปิดล้อมเมืองทรอย ก็จบแล้วนะครับกับสปอยซีรีส์เรื่องทรอยตอนที่หนึ่งและก็สอง ถ้าชอบยังไงก็ฝาก sub ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับสปอยเนื้อหาของตอนที่สามและก็สี่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีมากๆครับ